สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ YouTube สอน VBA Excel ง่ายๆสไตล์ TSIT แล้วก็ Facebook Page อยากให้คนไทยเก่ง Excel by TSIT ซี ที ไอ นะครับ วันนี้ก็เริ่มบทเรียนใหม่นะครับ ก็จะเป็นขั้นพื้นฐานอยู่นะแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัว user form นะครับ เราก็จะใช้ user form ก็เป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ user form ตัว control ตัวแรก งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นจาก VBA ขึ้นมานะครับ จากเริ่มต้น ไปที่ Developer Visual Basic นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา อันนี้ก็เป็นพื้นฐานปกตินะครับ หรือว่าจะกด Internet เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้ เสร็จแล้วเมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็กดที่ Insert แล้วก็ User Form นะครับ ก็จะมี User Form ขึ้นมาให้ ก็จะมีเมนู แล้วก็ขยายขนาดนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Toolbox นะครับ เพื่อเรียก control ต่างๆ มาใช้งานนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องของ Combo Box นะครับ ก็คือตัวนี้ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า Drop Down นะครับ Drop Down Menu แต่ถ้าเป็นตัวโปรแกรมจะเรียกว่า Combo Box นะครับ ก็วันนี้ก็จะเรียนแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไปทีละ step เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ control เรียกว่านะครับ พอเราเอามาวางเนี่ย มันก็จะตั้งชื่อให้ใช่ไหมครับว่า Combo Box หนึ่ง ทุกตัวในนี้เขาเรียกว่า control นะครับ ถ้าสังเกตดูแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าตรงนี้เป็น property นะครับ เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติหรือว่า method ต่างๆ สามารถทำได้นะครับ จริงๆ ตรงนี้จะมีแต่ property นะครับ ก็คือคุณสมบัติว่าให้มันทำอะไรได้บ้าง เราก็จะเรียนเรียน property พื้นฐานนะครับสำหรับตัว combo box วันนี้ก็จะเป็นการทำยังไงให้ combo box นี้มี list ขึ้นมานะครับอ่าอย่างตอนนี้เราเอามาใส่เรายังไม่ทำอะไรเรา list ขึ้นมา run run โปรแกรมขึ้นมานะครับก็จะสังเกตเห็นว่าไม่มีอะไร ก็เป็น combo box เปล่าๆไม่มีอะไรนะครับอันนี้เราจะทำว่าทำยังไงให้มันมี list ขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ จริงๆมันก็จะมีการทำหลายวิธีหลายระดับของลำดับขั้นของความเข้าใจแล้วก็การฝึกฝนใช้งานนะครับ อันนี้ขอเอาเป็นเบื้องต้นก่อนในเบื้องในช่วงแรกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราสามารถที่จะมามาปรับที่ตัว property เลยนะครับ หรือว่าตัวคุณสมบัติตรงนี้นะครับ มาที่คลิกคือเราไปคลิกที่ตัว combo box เลยครับ ตัวที่เราอยากจะเปลี่ยนแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ หา property ที่มันชื่อว่า row source นี่นะครับ row source ก็คือว่า source ก็คือแหล่งต้นต้นทางหรือว่า แหล่งจ่ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือตัวตัวที่เราจะไปเอามานะครับ หลักการง่ายๆเลยเราจะต้องมีข้อมูลที่อยู่ใน worksheet อยู่แล้วนะครับ จากที่เห็นก็คือจะเป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับ นี้เดี๋ยวขอย่อย่อตัวนี้แล้วกันเพราะว่ามันมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ย่อประมาณนี้ จะได้เห็นด้วยว่าอันนี้คือ row source นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือตรงที่เราจะใส่ property มันมันมองเห็นทั่วกันอยู่แล้วนะครับ นี้ วิธีทำง่ายๆเลยนะครับ เราอยากให้มันโชว์ตรงไหนนะครับ เรามาที่ row source ใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ใส่ไปเลย เช่น เราอยากให้ไปตั้งแต่ถ้าถ้าดูจากตรงนี้ก็คือว่าตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ สิบ อย่างนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย ก็ น่าจะใส่เป็นวงเล็บ เอ หนึ่ง colon เอ สิบ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือใส่ใส่เป็นเซลล์หรือว่าเป็น range ของเราตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแค่นี้นะครับ อ่าลองใส่อย่างนี้เสร็จเราลองมา run ดูนะครับ ปึ๊บ run ก็จะขึ้น user form มาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราคลิกอ่ะมาแล้ว ง่ายไหมครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเราคลิกมันก็จะขึ้นมา ก็เป็น dropdown ให้เราเลือก ใช่ไหมครับ โชว์ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ จริงๆเราจะเอาตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกินสิบไปมันก็จะไม่มีข้อมูลแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆในการ เลือก Dropdown list ตามตำแหน่ง หรือว่า range ที่เราต้องการนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นแล้วนะ ใน step ที่สองนะครับ คือการ Dropdown list เนี่ย จริงๆแล้วทำแค่นี้มันก็จบแล้ว เพียงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลแบบนี้ จริงๆการการคลิกเลือกอ่ะ มันก็สามารถที่จะคลิกได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราบอกว่า ข้อมูลเราอ่ะ มันมีอยู่อยู่สามคอลัมน์ คือเราอยากให้มันโชว์ตัวหนังสือเนี่ยทั้งสาม สามตัวเลย นะครับ เพื่อที่จะเห็นแล้วคลิก อย่างตัวนี้เราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นแค่คอลัมน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด แต่ถ้าเราอยากเห็น A ด้วยกอไก่ขอไข่ด้วยเนี่ย เราจะทำยังไงนะครับ ก็คือการใส่หลายคอลัมน์ใน combo box ตัวเดียวนะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ เราก็ปกติเราก็จะใส่ range เข้าไปเลยนะครับ ไปคลิกที่ตัว ตัว combo box มันใช่ไหม แล้วก็มาที่ property นะครับ เราก็ใส่เนี่ย เอ หนึ่ง ถึง ซี สิบ เลยนะครับ จาก เอ หนึ่ง ถึง ซี สิบ ก็คือ range นี้ใช่ไหมอ่าเราก็ใส่ไปเลยนะครับ เบื้องต้นให้ใส่อย่างนี้ ลองพิสูจน์ดูว่ามันจะทำงานไหมนะครับ run ปุ๊บ อ่าเราบอกว่าให้มันจาก range นี้ถึง range นี้ใช่ไหมครับ คลิกดู ก็ไม่มา ก็จะมาแค่คอลัมน์ A เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเรายังทำคุณสมบัติมันไม่ครบนะครับ อันนี้โชว์ให้ดูว่ามันก็ยังมาแค่อันเดียว ต่อให้เราบอกว่าให้มันโชว์ทั้ง range นี้นะครับ ตั้งแต่นี้ถึงนี่ มันก็ยังมาแค่อันเดียว งั้นเราต้องไปแก้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ตรงที่อ๋อต้องคลิกตรงนี้ก่อน มันถึงจะขึ้นคุณสมบัติมันมา อ่า นี่นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน range แล้วว่าให้เป็น เอ หนึ่ง ถึง ซี สิบ ใช่ไหม ให้มาตรงนี้อีกครับ ก็คือคอลัมน์เขานะครับ อันนี้มันจะขึ้นเป็นเป็น default อยู่ว่าเป็นหนึ่งนะครับ เราก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นตามคอลัมน์ที่เราอยากให้มันเป็นก็คือหนึ่ง สอง สามเราก็ใส่ไปตามคอลัมน์อย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคสองคุณสมบัติก็คือคอลัมน์เขากับตัว row source นะครับ อันอื่นก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนมันนะครับ โอเค เราก็ run ลองดูว่ามันมาไหมนะครับปุ๊บอ่ามาแล้วนะครับ แต่พอดีตัวมันแคบเนาะอ่าแต่ว่ามันก็มาแล้ว มันก็จะมีตัวนี้ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนดูซ้ายขวา ก็คือหนึ่ง สอง สาม A B C D แล้วก็กขคงนะครับ ขยายให้มันยาวให้มันเห็นหมดนะครับ โอเค run นะครับปุ๊บอ่าก็จะเห็นแล้ว จริงๆถามว่าเวลาเราคลิกเนี่ย มันเอาตัวไหนมาเป็นค่ายืนยัน มันจะมันจะเอาเลขที่เป็นคอลัมน์แรกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมครับ เวลาเอาไปใช้งานมันก็จะเอาค่านี้ไปใช้ แต่ว่าในการใช้งานจริงก็ก็คงจะขึ้นในตัวสามไอคอลัมน์ที่สองกับคอลัมน์ที่สามเนี่ย ขึ้นให้เพื่อให้เราแบบมี combo box ที่ไม่ใช่ว่าเอหนึ่งมันคืออะไรสองมันคืออะไรสามคืออะไรนะครับ ให้มันขึ้นมาหมดเลยว่าหนึ่งมันคู่กับ B คู่กับขอไข่เออสองคู่กับ B คู่กับขอไข่สามคู่กับ C คู่กับคอควายเงี้ย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามข้อมูลตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเดาว่าสองมันคืออะไรวะสามคืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงบางทีเราอาจจะไม่เห็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิด user form เต็มๆหน้าเนี่ย มันก็จะบังในส่วนนี้ออกไปใช่ไหมครับเราก็จะไม่เห็นแล้วว่าห้าเนี่ยมันคู่กับอะไร อันนี้มันสามารถทำให้มองเห็นว่ามันมันคู่กับตัวไหนได้ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะไป advance กว่านี้นะครับ ก็ผ่านไปนะครับ มีอีกนิดนึงนะครับ ข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดของการใช้งานแบบ row source ตรงนี้นะครับ คือมันจะใช้ได้เฉพาะ Active Sheet เท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอีกชีตหนึ่งแล้ว Active Sheet ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดตัวตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จริงๆแล้วคำสั่ง property มันก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมอ่าก็คือว่าก็ยังเป็นสามคอลัมน์แล้วก็เป็นเป็น row source เอ หนึ่ง ถึง ซี สิบ นะครับ แต่ตรงเนี้ยเผอิญเราว่าเรา active sheet เป็นชีตสองแล้วเราลองรันตัวนี้ขึ้นมา คือมันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว user form เองเนี่ย มันจะรันตาม row source คือมันก็รันจริงๆ มันก็คือหนึ่ง เอ หนึ่ง ถึง ซี สิบ นั่นแหละเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเผอิญว่าค่าที่มันไป reference เนี่ย มัน reference sheet ที่มัน active อยู่ แล้วชีตนี้ก็ไม่มีข้อมูล อ่า อันนี้ก็คือข้อจำกัดหนึ่งของการ list Dropdown list แบบ row source นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะดึงตัว combo box ให้ใช้งานได้ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่า เราจะต้องดึงจาก active sheet เท่านั้น เราไม่สามารถที่จะไปดึงจากชีตอื่นมาใช้ในลักษณะที่ว่าเวลาดู row source เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนโค้ดให้มันขึ้นมาตอน combo box ตรงเนี้ย เราอยากใช้งานแบบนี้ มันมีความจำเป็นที่ active sheet นี้จะต้องจะต้อง active หรือว่าทำงานเผอิญว่าเราใช้ตัวนี้ สมมุติเราใช้ combo box นี้แล้วเราไป active sheet อื่น combo box ค่ามันจะเพี้ยนทันที อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ ก็เบื้องต้นก็ ก็เนาะลองเอาไปปรับใช้ดูสำหรับกรณีที่ว่าถ้าเกิดเรามี control อยู่ชีตเดียวมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ combo box เบื้องต้นนะครับ ในบทที่หนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยมาต่อกันในบทที่ใช้ Advanced ขึ้นไปนะครับ ก็จะมีตัวอย่างแล้วก็เนื้อหาที่ยากขึ้นเรื่อยๆแค่นี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ